はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวอาวุธที่มีการแจกมาตอนเลเวล 65 ซึ่งเป็นอาวุธตัวเวอร์ชั่นอัปเกรดกันนะครับซึ่งได้บอกไว้ก่อนว่าใครที่เป็นผู้เล่นเก่าเล่นมานานเนี่ยข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่จะมาพูดถึงให้กับผู้เล่นหน้าใหม่หรือผู้เล่นที่หายไปนานแล้วอยากจะกลับมาเล่นเนี่ยก็สามารถดูข้อมูลอันนี้กันได้นะครับซึ่งผมเคยมีการทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับผู้เล่นใหม่กันไปตอนต้นปี 2025 ใช่ไหมซึ่งในนั้นก็มีการอธิบายว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะเริ่มต้นอะไรยังไงมีการเล่นเนื้อเรื่องเรื่องของแต้ม skill แล้วก็อาวุธที่มีการแจกนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยอาวุธที่ได้มีการแจกนะครับมันจะเป็นอาวุธตัวนี้นั่นก็คือตัวอาวุธ11ดาวซีรีส์เอพิสุหรือเอพิสนะครับซึ่งอันเนี้ยมาเป็นอาวุธที่มีการแจกมาตอนเลเวล 65 ที่แบบว่ามีการตีบวกมาให้ทำ potential ใส่ฟิกซ่ามี augment แบบพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันอาวุธตัวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับนั่นก็เพราะว่ามันมีเวอร์ชั่นใหม่กันแล้วซึ่งวิธีการรับทำยังไงกันล่ะมันก็ทำเงื่อนไขเดิมเลยนะครับนั่นก็คือการทำตัว task หรือก็คืองานมันจะเป็นงานที่อยู่ในหมวดหมู่ของตัวอาวุธนะครับที่จะเป็นเงื่อนไขเซตนี้ซึ่งเงื่อนไขนะครับเหมือนเดิมเลยก็คือทำการเก็บเลเวลคลาสนั้นๆให้ถึงเลเวล 65 เมื่อถึง 65 ปุ๊บก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขและเราจะได้รับตัวอาวุธนะครับที่เป็นประจำของคลาสนั้นมาอย่างเช่น Hunter เนี่ยก็ได้เป็นตัวอาวุธซอสจะมี Wire Lance แล้วก็มีตัว spear เป็น Partisan นะครับถ้าหากเป็นคลาส Force ก็ได้เป็นตัวล็อตได้เป็นทาริสประมาณนี้นะครับซึ่งแต่ละคลาสก็จะมีอาวุธประจำตัวเนี่ยแตกต่างกันออกไปซึ่งเราจะรับมาทั้งหมดในทีเดียวกันเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวอาวุธซีรีส์เอพิสเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเป็นเวอร์ชัน2 แล้วมันจะมีเวอร์ชัน2ค่อยตามมานะครับแล้วก็ rarity เนี่ยจะเป็น 12 ดาวซึ่งพลังโจมตีเนี่ยก็มากถึง 1,300 ใช้กันได้ตอนเลเวล 65 เหมือนกันมีการปลดล็อก potential ใส่ฟิกซ่าแล้วก็มี augment เนี่ยใส่มาเต็มๆถึง 8 สล็อตกันเลยนะครับปัจจุบันนี้ถ้าหากว่าบวกอาวุธหรือบวกชุดเกราะ100 ได้เนี่ยมันจะเป็นสล็อตทั้งหมด 8 สล็อตด้วยกันนะครับซึ่งก็เป็นตัวอาวุธที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีมากแล้วก็ตัวชุดเกราะก็ยังมีการแจกเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวชุดเกราะเนี่ยก็แค่ทำการเก็บเลเวลคลาสไหนก็ได้ถึง 65 ปุ๊บก็ได้แจก R3 ชิ้นเนี่ยมาให้กับเราได้ใช้งานครบทั้ง 3 ส่วนกันไปเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวขอย้อนกลับมาพูดถึงตัวอาวุธหน่อยสิ สำหรับตัวอาวุธนะครับเราก็จะเห็นว่าจากเดิมที่อันก่อนเนี่ยเป็น SP ขั้น1บวก90 ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นขั้น 2 แล้วก็บวก100 กันแล้วพลังโจมตีเนี่ยขึ้นมาเกือบจะ 200 damage กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ potential ของตัวอาวุธขั้นก่อนนะครับมันจะบวก maximum อยู่ที่ 39% สำหรับตัวอาวุธตัวใหม่ในครั้งนี้จะขึ้นมาเป็น 43% กันเลยนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ที่เป็นการเพิ่มเกจ Photon Blast มากขึ้นกว่าเดิมด้วยอันก่อนเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ ก็คือเป็นอาวุธที่เราก็สามารถใช้กันตั้งแต่ตอนเลเวล 65 แล้วก็เล่นไปถึงตอนเลเวล 100 แบบได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอาวุธเนี่ยไม่เท่าไหร่ มาดูชุดเกราะกันดีกว่าสำหรับตัวชุดเกราะนะครับอันนี้จะเป็นชุดเกราะที่มันเป็นตัวเดิมแต่เพิ่มขั้น2เหมือนกันอาจจะเห็นว่าชื่อเดียวกันแค่ห้อยท้ายเลข 2 ต่อมาจำนวนดาวก็เพิ่มจาก 10 มาเป็น 11 ดาวกันแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เรื่องค่าป้องกันเนี่ยไม่ต้องสนก็ได้ เรามาสนเรื่อง การบวก status กันดีกว่าอันนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าอันนี้อันเก่าเนี่ยมันจะมีการบวกเลือด 135 PP 22 พลังโจมตีทุกอย่างเนี่ย 36.1% แล้วมาเป็นขั้น 2 ปุ๊บ นี่ก็จะเห็นนะครับว่า HP เนี่ยขึ้นมาอีก 10 PP ขึ้นมาอีก 1 แต่ว่าพลังโจมตีเนี่ยจากเดิม 36.1 จะกลายเป็น 42.2% กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นชุดเกราะที่ augment เนี่ยใส่เต็มแล้วนะ augment ใส่เต็ม 8 สล็อตกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ยาวจนแบบถึงเลเวล100แบบสบายๆกันเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อเราเก็บเลเวลจนถึงประมาณสัก 100 เป็นต้นไปแล้ว ก็ควรจะต้องเริ่มทำของของตัวเองนะครับ เพราะว่าการอะไรนะของแบบ meta ที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยกับของแจกมันคนละเรื่องกันเลยนะครับเมื่อกี้นี้อันนี้นะครับเป็นแบบชุดเกราะอันใหม่ใช่ไหมที่เป็นขั้น 2 8 สล็อตพลังโจมตีเท่าไหร่ครับ 42.2% แล้วมาดูชุดเกราะชิ้นนี้ครับ อันนี้คือชุดเกราะที่เป็นแบบใส่หลอด augment ของแท้ใส่สุดทุกอย่างกันเลยนะครับ ก็พลังโจมตีเนี่ยคือ 56.5% เมื่อกี้นี้ 42.2 อันนี้ 56.5 ต่างกัน 10 กว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วลองคิดภาพว่าใส่ชิ้นแบบเนี่ย 3 ชิ้น พลังมันค่อนข้างจะต่างกันมากนะครับเดี๋ยวจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวให้ดูกันก่อนกันละกันนะครับว่าตอนเนี้ยผมใส่ตัวชุดเกราะ แบบอันแบบอะไรนะ เป็นชุดเกราะที่เป็นแบบมีการทำมาเองใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องการใส่แบบเวอร์ชันใหม่ให้ดูก่อนอันนี้ก็คือเป็นชุดเกราะที่มีการแจกมาตอนเลเวล65 นะครับ พลังโจมตีของผมเนี่ยมันจะประมาณสัก 330% อันนี้ให้ดูค่า R เป็นหลักกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเล่นเป็นอาวุธสาย Ranger อะไรเนอะ330% ใช่ไหมครับ และเมื่อใส่เป็นชุดเกราะที่เราทำมา ใส่มาครบใช่ไหมพลังโจมตีเมื่อสลีรวมแล้วเนี่ยมันคือ 468% กันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้นี้ 330 ใช่ไหมต่างกัน100กว่าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ นี่แค่แบบสลับชุดเกราะเองนะ แค่สลับตัวชุดเกราะ3อันนี้เนี่ยแปลเป็นอันที่แบบมีการแจกมากับของจริงนี่เรียกได้ว่าต่างกันแบบพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยความจริงผมก็ยังไม่ได้ทำชุดเกราะที่เป็นแบบ meta ครบเซตนะครับจะทำให้เสร็จเลย อันนี้ก็เห็นว่าความต่างมันค่อนข้างจะมากกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับตัว อาวุธกับชุดเกราะที่มีการแจกมาตอนเลเวล 65 พวกนี้นะครับ มันคือของที่ใครแบบผู้เล่นใหม่เพิ่งจะเลเวล 65 ก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้ และพอถึงเลเวล 100 ปุ๊บก็ต้องคิดพิจารณาที่จะเริ่มทำตัวชุดเกราะของตัวเอง อาวุธของตัวเองที่แบบเป็น meta ของ patch ตอนนั้นไปนะครับ ซึ่งได้บอกไว้ก่อนว่าปัจจุบันนี้เนี่ย augment แบบหลอดแท้อะไรพวกเนี่ยราคามันไม่ได้แพงขนาดนั้นแล้ว ราคาเรียกได้ว่าค่อนข้างจะจับต้องกันได้ ก็คือสามารถค่อยๆเล่นแล้วก็เก็บเงินเนี่ยมาทำการหาซื้อแล้วก็เอามาทำของกันได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวอาวุธกับชุดเกราะที่มีการเปลี่ยนไปจากเดิมที่แจกตอนเลเวล 65 เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตัวอาวุธกับชุดเกราะไปแบบเวอร์ชัน2เวอร์ชันอัปเกรดกันแล้วนะครับแต่เงื่อนไขเหมือนเดิมเลยนะก็แค่เก็บเลเวลขั้นนั้นให้ถึงเลเวล 65 แล้วเราก็จะสามารถรับของเนี่ยไปใช้ได้แบบจนถึงตอนเลเวล 100 กันเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปว่าตอนว่าอัดคลิปตอนนี้เนี่ยเลเวลตันอยู่ที่ 105 นะครับปัจจุบันนี้มันเกินเลเวล 100 กันไปแล้วนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือตัวงานเซตนี้นะครับมันจะมีการบอกได้ว่าสามารถทำได้จนถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2025 เพราะฉะนั้นก็ตีไว้ก่อนเลยนะครับว่าเดี๋ยวตอนสิ้นปี 2025 นี้ น่าจะมีอาวุธแจกกับชุดเกราะแจกที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่อัพไปตาม patch ตอนนั้นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการอัปเดตอะไรเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปบอกข้อมูลกันต่อเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน